Kaizen หลักคิดที่ทำให้งานดีขึ้นทุกวันคำว่า Kaizen ก็เลยแปลว่าเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นเราเปลี่ยนไม่ใช่เรามีภาระเพิ่มขึ้นแต่เราเปลี่ยนเพื่อทำให้ทำงานดีขึ้นและทำให้ลูกค้ามีความสุขมากขึ้นเห็นไหมคะว่าไอเดีย Kaizen ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้กับแค่ในโรงงานเท่านั้นนะร้านอาหารก็ Kaizen ได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง innovative wisdom ช่วงเวลาที่เราจะมาเรียนรู้ความรู้ดีๆจากคณาจารย์คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะวันนี้ทุกท่านอยู่กับดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กฤตินีเพิ่มทรัพย์อาจารย์พิเศษภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะก็ทุกครั้งนะคะที่เกดได้มีโอกาสมาเล่าที่รายการนี้ก็มักจะหยิบยกธุรกิจญี่ปุ่น สินค้าญี่ปุ่นการบริการแบบญี่ปุ่นมาเล่าค่อนข้างเยอะแล้ววันนี้ลองเปลี่ยนโหมดเป็นปรัชญาญี่ปุ่นบ้างดีไหมคะมีปรัชญาญี่ปุ่นอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์กับหลักคิดของเราในการทำงานได้วันนี้จะเป็นคำคำหนึ่งที่หลายท่านอาจจะเคยได้ยินแล้วแต่ลองมาเห็นภาพและเห็นความลึกซึ้งของปรัชญาหรือหลักคิดนี้มากขึ้นนะคะชื่อตอนนี้ก็เลยชื่อว่า Kaizen นะคะ Kaizen หลักคิดที่ทำให้งานดีขึ้นทุกวัน ปกติค่ะงานที่เราทำก็มักจะเป็นงานเดิมๆนะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตื่นเช้ามาเช็คอีเมลตอบอีเมลลูกค้าวิ่งไปเสนองานบางท่านทำงานฝ่ายขายก็ต้องไปพูดตามบทเดิมๆสคริปต์เดิมๆไปหาลูกค้าแต่ละที่แต่ละที่แล้วก็คอยลุ้นว่าลูกค้าจะซื้อสินค้าเราหรือเปล่าบางท่านอยู่ฝ่ายการตลาดก็มาและทุก season สินค้าใหม่มาจะลง shelf ยังไงต้องไปดีลกับโรงงานจะสื่อสารยังไงทำแคมเปญอะไรบ้างมันกลายเป็นเราเริ่มเห็นว่างานเราก็มันก็เป็น cycle แบบนี้แหละอาจจะมีความแตกต่างแล้วแต่สินค้าแล้วแต่ช่วงนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้การทำงานในแบบของญี่ปุ่นค่ะเขาจะมีหลักคิดหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งตามโรงงานผลิตนะคะทุกคนก็จะได้รับการปลูกฝังในเรื่องนี้ก็คือคำว่า Kaizen นั่นเองนะคะ Kaizen นะคะ K A I Z E N ออกเสียงเลยยากนิดนึงนะคะ Kaizen แปลว่าอะไรหากเรามาดูรากศัพท์ของคำว่า Kaizen ค่ะมันคือตัวคันจิหรือตัวอักษรจีน2ตัวนะคะไคเนี่ยแปลว่าเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงนะคะไคเปลี่ยน เซนคือ good พูดง่ายๆคำว่า Kaizen ก็เลยแปลว่าเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นอันนี้แฝงความหมายไว้ว่าเวลาเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ใช่แบบโอ้เป็นภาระเราเหนื่อยต้องมานั่งปรับระบบไม่ใช่แต่เราเปลี่ยนเพื่อให้ดีขึ้น Kaizen นะคะ change for good นะคะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้นแล้วเจ้า Kaizen เนี่ยมันดียังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ยกตัวอย่างเคสคลาสสิกเคสหนึ่งที่เอา Kaizen มาใช้อย่างยิ่งยวดเลยค่ะเป็นโรงงานรถยนต์แห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกานะคะ โรงงานแห่งนี้เนี่ยเริ่มก่อตั้งเมื่อปี 1962 ค่ะ เป็นโรงงานของ General Motors หรือ GM นะคะ ผู้ผลิตรถรายใหญ่ของอเมริกาเลย แล้วก็เป็นโรงงานที่อยู่ที่เมืองชื่อว่า Fremont นะคะ เขาก็ตั้งชื่อโรงงานว่า Fremont Assembly by General Motors นะคะ ก็ดำเนินธุรกิจมาเรื่อยๆ ประมาณ 20 ปีค่ะ ถึงปี 1982 ก็มีความยากลำบากปรากฏว่า ประสิทธิภาพในการผลิตเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ บวกกับโรงงานของอเมริกาเองเนี่ยค่ะโดนรถญี่ปุ่นที่ผลิตได้ดี รถมีขนาดเล็กราคาไม่แพงแล้วก็ประหยัดน้ำมัน ซึ่งตอนนั้นรถอเมริกาก็โอ้โหกินน้ำมันเยอะมากนะคะ โรงงานแห่งนี้เนี่ยก็มีออเดอร์เข้ามาน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ จนถึงขั้นจะต้องปิดโรงงาน ถามว่านอกจากตลาดที่หดตัวแล้ว จริงๆแล้วโรงงานแห่งนี้ก็มีปัญหาอีกมากมายนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงงานมีอะไรบ้าง 1 คือความสัมพันธ์ระหว่างหัวหน้างานค่ะ เจ้านายกับลูกน้องเนี่ยไม่ดีเลย ไม่สื่อสารกัน เจ้านายก็ผลิตสั่งไปรถคาดิแลกนะคะ กี่ยี่ห้อกี่สีก็ว่าไปนะคะ ก็ไม่ค่อยได้คุยกับลูกน้องค่ะ ลูกน้องก็ก้มหน้าก้มตาทำไปเรื่อยๆ ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะ และสิ่งที่โรงงานแห่งนี้เน้นมากๆคือตัวเลข ต้องผลิตให้ได้กี่คัน ต้องขายให้ได้เท่าไหร่กี่ดอลลาร์นะคะ มาก่อนคุณภาพ บางทีมันถึงขนาดที่ว่าพนักงานในโรงงานเนี่ยในไลน์ผลิตบอกแล้วว่าเฮ้ยรถคันนี้มีปัญหาเอากลับมาก่อน เจ้านายบอกไม่เป็นไร ขอให้ได้ผลิตให้ได้ตามจำนวนของเราวันนี้ มันจะได้ครบ KPI ไปนะคะ ก็ไม่ได้สนเท่าไหร่ว่ารถยนต์ที่ตนเองผลิตออกไปเนี่ย มันจะมีปัญหาหรือเปล่า หรือมันจะกระทบกับผู้บริโภคยังไงบ้าง แล้วพอเกิดเรื่องแบบนี้ค่ะ ทุกคนนึกภาพถ้าเราเป็นพนักงานในโรงงานเป็นยังไงคะ อ๋อ ผลิตแบบ เข็มขัดนิรภัยใช้ไม่ได้ก็ช่างมันหรอ โอเค งั้นเราก็ช่างมันอย่างอื่นก็แล้วกัน มันก็เลยเริ่มเละเทะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วพนักงานเองก็ขาดแรงจูงใจในการทำงานค่ะ ลางานบ่อย ตอนแรกนึกว่าเช้านี้จะมีคนเข้ากะ 20 คน ปรากฏหายไป 5 คน ดื่มเหล้าเมาค้างไม่มา มาไม่มา มาไม่มา ก็ยิ่งกระทบกับการวางแผนการผลิตที่จะต้องทำยังไงก็ได้ให้จำนวนตัวเลขเนี่ยมันถูกต้องตาม KPI ใช่ไหมคะ เกิดปัญหามากมาย น่ากลุ้มใจมาก ตอนแรกเนี่ย GM ก็เลยบอกอ่ะ เราจะขายโรงงานปิดโรงงานนี้ทิ้งๆไปเลยละกัน แต่เผอิญ Toyota เนี่ยค่ะ ตอนนั้นเขาทำรถยนต์ในญี่ปุ่นอยู่ อยากจะส่งรถมาที่อเมริกา Toyota ก็เลยไปจับมือกับ GM บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโรงงานคุณเนี่ยมันยังมีพวกเครื่องจักรยังมีอะไรดีอยู่เลย เดี๋ยวเรามาลงทุนร่วมกันนะ แล้วก็ เปลี่ยนโรงงานนี้กันนะคะ GM ก็นึกในใจ โอ้โหสบายฉันละ เอาโรงงานแบบแย่ๆนี้ไปแถมแบบขายได้ด้วยหรอนะคะ ก็กลายเป็นความร่วมมือใหม่ แล้วก็ตั้งโรงงานนี้นะคะ ชื่อว่า Nummi นะคะ NUMMI มาจากคำว่า New United Motor Manufacturing Inc. นะคะ นั่นเอง ทุกอย่างค่ะ Facility โรงงานเครื่องจักรในโรงงานเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ต่างไปแค่เปลี่ยนจากชื่อ Fremont เป็น Nummi เท่านั้นเอง แล้วก็ ที่ Nummi เนี่ยค่ะ โตโยต้าเองเนื่องจากว่าเขาไม่ค่อยคุ้นกับตลาดอเมริกาเท่าไหร่ เขาก็บอกว่าอ่ะงั้นเอาพนักงานที่เราเคยไล่ออกเคยปลดออกไปอ่ะให้เอากลับมาทำงานที่นี่สิ GM ก็ตกใจแบบเธอจะเอาคนที่เขาลางานบ่อยๆเนี่ยนะกลับมาทำงานที่นี่หรอ โตโยต้าบอกใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะสอนระบบใหม่สอนวิธีคิดใหม่ เราเชื่อว่าคนเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า 85% ของพนักงานโรงงาน Nummi เนี่ยที่ renovate ใหม่เนี่ยเป็นพนักงานกลุ่มเดิมที่ GM เคยปลดไปแล้วค่ะ แล้วก็เขาก็ค่อยๆเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยส่งหัวหน้างาน 30 คนแรกเนี่ยไปฝึกที่ญี่ปุ่นก่อน 3 สัปดาห์ ไปแบบโอ้โหเรียนรู้วิธีการผลิตแบบ Toyota Production System นะคะ อย่างเข้มข้นเลย 3 สัปดาห์ ส่วนคนอื่นๆที่อยู่แผนกอื่นที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับโรงผลิตโดยตรง เช่นฝ่ายบัญชี ฝ่ายจัดซื้อนะคะ ก็ส่งไปให้ไปอยู่ให้ไปเรียนรู้วิธีคิดแบบ Toyota เนี่ย 1 สัปดาห์ รวมๆแล้วที่ส่งไปเนี่ยพนักงานส่งไปประมาณ 450 คนนะคะ ก็เป็นระดับหัวหน้างานระดับ manager ถามว่าไปที่ญี่ปุ่นไปเรียนเรื่องอะไร แน่นอนว่าต้องเข้าใจเรื่องระบบการผลิตเรื่องรถยนต์ใช่ไหมคะ แต่ว่า Toyota เนี่ยไม่ได้สอนแค่นั้น เขาสอนถึงความสำคัญของการสวมเครื่องแบบค่ะยูนิฟอร์ม ที่ Toyota ทุกคนไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างาน manager line level นะคะ หรือพนักงานในโรงงานจะใส่ยูนิฟอร์มเหมือนกันหมด แล้วก็เราเชื่อว่าทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่มีบอกว่า manager เหนือกว่าได้ทานอาหารที่พิเศษกว่า สถานที่ที่ดีกว่าไม่ ทุกคนแม้แต่ CEO ของบริษัทก็ลงมาทานข้าวที่โรงอาหารร่วมกับพนักงานแบบเท่าเทียมกันมากๆนะคะ 3 Toyota เนี่ยไม่มีการปลดพนักงาน เราเชื่อมั่นในศักยภาพของพนักงานนะคะ แล้วก็ นอกจากที่เขาจะอบรมเรื่องต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยเขาก็มีส่งผู้บริหารญี่ปุ่นที่เก่งๆมาที่โรงงาน Nummi นี้นะคะ แล้วก็ช่วย mentor ช่วยดูวิธีการคิดวิธีการทำงานของพนักงานอเมริกาค่ะ ทีนี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ ถามว่าสิ่งสำคัญที่เปลี่ยนคืออะไร ปรากฏว่า คนที่ได้ไปอบรมที่ญี่ปุ่นมาเนี่ยกลับมาก็เห็นแล้วว่าการที่เราเคารพซึ่งกันและกัน ไม่ได้มองแค่ว่าหัวหน้าจะสั่งอะไรก็สั่งเราทำตามคำสั่ง ไม่แต่เราเคารพกันนะ หัวหน้าก็เคารพลูกน้องไม่ว่านะคะไม่ตะโกนด่าเหมือนแต่ก่อน ลูกน้องก็เคารพในหัวหน้า เพราะว่าเราเท่าเทียมกันเราตั้งใจทำรถดีๆออกมานะคะ โตโยต้าก็เปลี่ยน โครงสร้างองค์กรใน Nummi อีก เปลี่ยนจากลำดับขั้นที่มันเคยมีตั้ง 14 ขั้นตอน กว่าเรื่องจะไปถึงผู้บริหารระดับสูงสุดเนี่ยก็ใช้เวลานานมากแล้ว จาก 14 ลดเหลือแค่ 3 ขั้นตอนค่ะ มีพนักงานระดับล่างหัวหน้างาน แล้วก็ตรงขึ้นถึงผู้บริหารระดับสูง Director ได้เลยนะคะ จากนั้นก็สนับสนุนให้พนักงานทุกคนตั้งเป้าหมายร่วมกัน แทนที่สมัยก่อนใครก็ไม่รู้หัวหน้าสักคนกำหนดมาว่าอ่ะวันนี้เราจะผลิตรถ 500 คันโตโยต้าบอกไม่ทุกคนเท่าเทียมกัน เราไปฟังเสียงพนักงาน พนักงานก็มาประชุมกันนะคะว่าวันนี้เราจะผลิตรถได้สักกี่คันดีนะ 300 คันละกันนะคะโตโยต้าก็บอกโอเคขออีกหน่อยนึงละกันอ่ะ350 ตกลงเป้าหมายร่วมกันทำให้พนักงานเริ่มรู้สึกว่าเรามีส่วนร่วมนะ เรามีความสำคัญนะในการตั้งเป้าหมายของบริษัทมากขึ้นนะคะ และข้อ 4 ค่ะที่เขาทำคือให้พนักงานตัดสินใจเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง ให้โอกาส คุณอยากจะแก้ปัญหาวุ่นวายให้น้อยลงไหม คุณอยากจะผลิตรถให้เร็วขึ้นไหม งั้นเราลองกลับมาคิดกันซิว่าตัวเราเนี่ยมีอะไรที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้บ้างนะคะ และพนักงานเนี่ยก็เริ่มเห็นว่าเวลาเราเริ่มคิดแทนที่จะทำงานเป็นรูทีนไปเรื่อยๆ แต่พอเราเริ่มหาวิธี แทนที่จะวางอะไหล่ไว้ไกลๆ หยิบอะไหล่กล่องอะไหล่มาวางไว้ใกล้ๆนิดนึง เราขยับทำงานได้สะดวกขึ้นนะ พนักงานก็เริ่มเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นยังไงได้บ้างนะคะ นั่นก็เลยเริ่มค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวของพนักงานเองที่เคยทำงานแบบเช้าชามเย็นชามนั่นแหละ แต่พอเริ่มได้เข้ามาตั้งเป้า เริ่มหาวิธีปรับวิธีการทำงานนะคะ ก็ค่อยๆเริ่มทำงานได้ดีขึ้น ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ผู้บริหารญี่ปุ่นมักจะบอกกับพนักงานอเมริกาในโรงงานนุมมี่แห่งนี้เสมอนะคะ ก็คือคำว่า no problem is problem เวลาที่เจ้านายถามไปว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหม ถ้าเป็นสมัยก่อนพนักงานก็จะบอกโอ้ไม่มีอะไรครับ ทุกอย่างเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย หัวหน้าญี่ปุ่นมาปุ๊บเป็นไงคะ no problem is problem ถ้าคุณบอกว่าไม่มีปัญหาเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ประหลาดมากนะ เพราะว่าคุณจะต้องมีปัญหาสิ คุณจะต้องหาว่า เอ๊ะ ตอนนี้มันผลิตได้ช้าลง มันเกิดเพราะอะไร เราจะมีวิธีการปรับยังไงได้บ้าง ปัญหาเป็นเรื่องปกตินะทุกคน มาช่วยกันบอกปัญหาเถอะ เรายินดีต้อนรับปัญหามากๆ พนักงานอเมริกาก็เหมือนเขาจะช็อกนะคะ โอ้ ตกใจ แล้วก็เริ่มค่อยๆเริ่มชินกับการแชร์ปัญหามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายที่โรงงานนุมมี่แห่งนี้ค่ะ กลายเป็นโรงงานที่ได้รับรางวัล แล้วก็สามารถผลิตรถตามเป้าหมายได้ คุณภาพดีเยี่ยม แล้วใช้เวลาเปลี่ยนแปลงเพียงแค่ปีกว่าๆเท่านั้นเอง นั่นคือระบบที่ Toyota ค่อยๆนำกลับมาสอนพนักงานอเมริกานะคะ นั่นเอง ทีนี้พอเรากลับมาดูค่ะ Toyota โดยรวมตอนนี้บ้าง ซึ่ง Toyota เนี่ยเชื่อในเรื่องของ Kaizen มากๆเลย คือเราเชื่อว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง เพื่อทำให้มันดีขึ้นได้ Toyota เนี่ยมักจะเสนอให้พนักงานปรับหรือเสนอไอเดียมาเสมอบ่อยๆเลยนะคะว่าเฮ้ยมีไอเดียอะไรช่วยกันปรับหน่อยช่วยกันปรับหน่อย และถ้าเกิดท่านไหนดูใน YouTube นะคะ เกดมีกราฟให้เห็นว่าแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยพนักงาน Toyota เนี่ยเสนอไอเดียปรับขนาดไหน ช่วงที่ปรับเยอะมากๆนะคะ คือช่วงปีประมาณช่วงปี 80 ก็คือมันเริ่มเปลี่ยนลายการผลิตอะไรแบบใหม่ พนักงานก็เลยมีไอเดียเสนอเยอะมาก หลังจากนั้นพอคงที่ปุ๊บจบจำนวนตัวเลขก็ drop ลงนะคะ แต่เฉลี่ยแล้วปัจจุบันเขาบอกว่าปีหนึ่งเนี่ยพนักงานคนนึงจะเสนอไอเดียปีละ 14.4 รายการ นึกภาพค่ะเราอยู่ในรายการประกอบรถยนต์ ประกอบล้อ ประกอบขันน็อตไปเรื่อยๆซึ่งมันดูเหมือนจะเป็นงานเดิมๆนะ แต่พนักงานก็ยังสามารถเสนอไอเดียปรับอะไรนิดหน่อยได้ถึงเดือนละเฉลี่ยประมาณเดือนละไอเดียเลยนะคะ ทีนี้สิ่งที่ผู้บริหารนะคะเขาบอกว่าการเสนอไอเดีย Kaizen เนี่ยจะเสนอไอเดียอะไรก็ได้นะ เช่นถังขยะมันวางเกะกะทางเดิน จะแจ้งบริษัทบอกขอย้ายตำแหน่งถังขยะก็ได้ หัวหน้าก็ต้องฟังต้องรับรู้ค่ะ ไม่อย่างนั้นลูกน้องก็จะไม่กล้าเสนออะไรอีก นึกภาพนะคะ ถ้าสมมติลูกน้องเดินมาบอกว่า หัวหน้าครับ ถังขยะมันวางเกะกะทางเดิน แล้วหัวหน้าบอกเหรอ จบ อีกหน่อยลูกน้องก็ไม่กล้าเสนออะไรแน่นอน เพราะรู้สึกว่าเสนออะไรไปก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น Toyota บอกว่าถ้าจะ Kaizen ถ้าเราอยากให้ลูกน้องเรา Kaizen หัวหน้าสำคัญมาก เราต้องฟังลูกน้องและรับไอเดียเขาค่ะ เขาบอกว่าหัวหน้าญี่ปุ่นท่านนี้นะคะ บอกว่าผมเนี่ยแทบจะไม่พูด no ไม่ปฏิเสธเลยว่าไอเดียคุณแย่ไอเดียคุณไม่ดี ผมมักจะบอกลูกน้องเสมอว่าเฮ้ยน่าสนใจมากลองมาทำกันเลย ลองเลย เป็นกำลังใจให้กับลูกน้องด้วย ทีนี้ถามว่าการที่เรากระตุ้นให้ลูกน้องเสนอไอเดีย <laughs> no problem is problem นะคะ เสนอไอเดียหรือว่าบอกปัญหาบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยมันมีข้อดียังไง แล้วเราหาวิธีแก้ไขนั่นคือ Kaizen นะคะ มันดียังไงบ้าง ข้อแรกเลยคือพนักงานจะรู้สึกเองเลยค่ะ เหมือนพนักงานอเมริกานะ ว่าเราทำงานได้ง่ายขึ้นจริงด้วยหยิบกล่องอุปกรณ์มาใกล้ๆ โอ้โห เราประกอบรถได้เร็วขึ้นเลยนะเราสื่อสารระหว่างทีมกันได้ดีขึ้นนะ เราก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นมากๆนะคะ และเวลาที่เขา implement ไอเดียนี้ไปทั่วทั้งโรงงาน เขาก็จะบอกนะว่าไอเดียการ Kaizen นี้เสนอโดยนาย A เพื่อนๆเราก็จะมาขอบคุณเรา มาขอบคุณนาย A เฮ้ย A ขอบคุณมากเลยนะ เพื่อนๆก็จะชม เราก็จะดีใจค่ะ ตัวพนักงานก็จะดีใจเนาะว่าเรามีคุณค่านะ เพื่อนๆชมเรานะ และ นอกจากนี้นะคะ หากเราสามารถวาง Kaizen ได้เป็นระบบได้ ลูกน้องจะมีโอกาสได้สื่อสารกับหัวหน้าบ่อยๆค่ะ จำตอนสมัยโรงงานฟรีมอนต์ได้ไหมคะ หัวหน้ากับลูกน้องเหมือนมีกำแพงกั้น หัวหน้าก็ไม่ได้คุยอะไรกับลูกน้อง ยกเว้นแต่ตัวเลข เฮ้ย ผลิตรถให้ได้ 300 คันนะ 500 คันนะ แต่พอมีกิจกรรม Kaizen เข้ามาปุ๊บ ลูกน้องจะเริ่มคุยกับหัวหน้า หัวหน้าครับ ผมเห็นว่าอย่างนั้นอย่างนี้ อ๋อเหรอ งั้นเราลองมาแก้กันดูไหม เราลองมาทำกันดูไหม เหมือนได้ร่วมแรงร่วมใจกันแก้ปัญหามากขึ้นด้วยความเท่าเทียมกัน ก็ทำให้การสื่อสารระหว่างหัวหน้างานกับลูกน้องเนี่ย มีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้น คุณภาพดีมากขึ้น แล้วพอเราทำงานแบบไม่ใช่ว่าเราทำเผื่อหัวหน้า หัวหน้าได้โบนัสก็ดีของเขาไปสิ เราไม่ต้องทำก็ได้นะคะ กลายเป็นว่าเราเหมือนรู้จักกันในฐานะมนุษย์ร่วมงานด้วยกันค่ะ ก็ทำให้ ทั้งสองฝั่งเนาะทั้งหัวหน้างานแล้วก็ทั้งลูกน้องเนี่ยมีความสุขในการทำงานมากขึ้นและที่สำคัญค่ะ งานในโรงงานเนี่ยมันเป็นงานเดิมๆงานประกอบเหมือนเดิมเปลี่ยนโมเดลผลิตหน่อยก็เปลี่ยนวิธีการผลิตหน่อยแต่ส่วนใหญ่มันเป็นงานที่ค่อนข้างเดิมๆแล้วอยู่ในโรงงานอาจจะไม่ได้สวยงามเท่าไหร่นะคะแต่การที่ Toyota เนี่ยฝึกให้พนักงานรู้จักคิดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันทำให้พนักงานของเขาเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองว่าไอเดียที่เราเสนอไปแบบนี้ช่วยเพื่อนเราอีกเป็นพันคนในโรงงานเลยนะทำให้เขาได้ผลิตหรือว่าสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นไอเดีย Kaizen เนี่ยมีข้อดีมากมายเลยทำงานง่ายพนักงานรู้สึกดีมีความสุขมากขึ้นเห็นคุณค่าตัวเองนะคะ และ Kaizen นั้นจะนำไปสู่ customer satisfaction คือความพึงพอใจของลูกค้านึกภาพสิคะแทนที่โรงงานจะผลิตรถยนต์อะไรก็ได้ออกไปให้ได้แค่ตามตัวเลข แล้วรถไปมีปัญหาเกิดการ recall ต้องดึงรถรุ่นนั้นกลับมาเพราะว่าไม่ปลอดภัยหรือมีใครขับรถยนต์ที่เราผลิตไปแล้วเกิดอุบัติเหตุมันคงจะแย่มากนะถ้าเราใช้ไอเดีย Kaizen ค่อยๆปรับวิธีการผลิตทำให้ประสิทธิภาพการผลิตเนี่ยมันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆก็เชื่อว่าทำให้ลูกค้าได้รับรถที่ดีลูกค้าก็จะพึงพอใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะงั้นอาจารย์คะเราไม่ใช่คนทำงานโรงงานเราสามารถนำไอเดียนี้ไปปรับใช้กับ สินค้าหรือบริการของเราได้หรือเปล่าคำตอบคือได้แน่นอน 1,000,000% นะคะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้เป็นบริษัททำแยมในญี่ปุ่นนะคะเขาก็เจอว่าลูกค้าเนี่ยมักจะบ่นว่าเปิดกระป๋องแยมยากจังเลยนะคะทีนี้รูปซ้ายที่เป็นฝาใหญ่ๆนะคะเขาก็พบว่าฝาขนาดฝามันใหญ่เกิน คนจับมือแล้วมือมันโอบไม่หมดแล้วแรงบิดยิ่งยิ่งน้อยลงนะคะเขาก็เลยทำการ Kaizen คือปรับให้มันดีขึ้นปุ๊บปรับขนาดฝาให้เล็กลงให้ผู้หญิงเนี่ยที่มือเล็กกว่าเนี่ยสามารถหยิบได้ง่ายแล้วก็ปรับวิธีการออกแบบฝาให้คนสามารถบิดกรึกนิดเดียวก็สามารถเปิดกระปุกขวดแยมได้ง่ายขึ้นก็ทำให้ลูกค้าโอ้โหน่าจะดีใจเนาะว่าโอ้แยมยี่ห้อนี้เปิดง่ายดีเราอาจจะไม่ได้สร้างความแตกต่างแค่ผ่านรสชาติเพียงอย่างเดียวนะคะผ่านการ Kaizen ฝาก็ได้หรือมีอะไรให้ Kaizen ได้อีกบอกแล้วนะคะการปรับเปลี่ยนไม่ใช่ว่าเปลี่ยนครั้งเดียวแล้วจบไปเนาะเรากระตุ้นให้พนักงานเสนอไอเดียเสมอๆนะคะหรือฟังเสียงลูกค้ามากขึ้นบริษัทแยมเจ้าเดิมค่ะก็ไปฟังเสียงลูกค้าลูกค้าบอกว่า มันลอกสติกเกอร์ที่ติดที่ขวดแยมยากอะค่ะของญี่ปุ่นเวลาที่เราจะทิ้งขยะเขาต้องแยกประเภทขยะใช่ไหมคะถ้าเกิดมีพวกขวดแก้วเนี่ยก็ต้องพยายามลอกสติกเกอร์ให้ออกให้หมดแต่ว่าสติกเกอร์แยมของยี่ห้อนี้รุ่นเก่าเนี่ยมันลอกออกยากเขาก็เลยเปลี่ยนกาวแบบใหม่ให้ลูกค้าแกะแกะแงะสติกเกอร์ฉลากนิดเดียวปุ๊บสามารถลอกฉลากออกได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะคะ ดูธุรกิจการผลิตไปเยอะแล้วลองมาดูธุรกิจบริการบ้างว่าเอ๊ะแล้วธุรกิจบริการจะสามารถ Kaizen อะไรได้หรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นเคสของบริษัทประกันค่ะบริษัทประกันสัตว์เลี้ยงชื่อว่า Anicom นะคะ Anicom เนี่ยเขาก็เป็นประกันสัตว์เลี้ยงเจ้าใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นเลย คือถ้าเกิดลูกค้ามีน้องหมาน้องแมวที่เรารักนะคะ ก็สามารถถ้าน้องหมาน้องแมวไม่สบายไปไปเบิกค่าประกันสุขภาพอะไรได้เหมือนมนุษย์เปียบเลย ทีนี้สิ่งที่ Anicom Kaizen มีอะไรบ้าง เขาไม่ได้ฟังแค่เสียงพนักงาน แต่ฟังเสียงลูกค้าด้วย ลูกค้าบ่นมาว่า คู่มือการเคลม การเบิกประกันของคุณเนี่ยเข้าใจยากนะ ในแอปพลิเคชันในเว็บไซต์ อ่านเราไม่เข้าใจ ก็มี before นะคะ ภาพมันจะดูแบบซับซ้อนนิดนึงเนาะ Anicom ก็เลยไปออกแบบใหม่ค่ะ Kaizen ใหม่ให้ ลูกค้าสามารถกดเป็นช่อง เช่นปัญหาที่คุณอยากจะเคลม คืออะไรกดตึ๊กตึ๊กมันก็จะค่อยๆ drill down นะคะ ค่อยๆ ขึ้นมาเป็นเมนูอื่นๆ ให้เราคลิกคลิกคลิกไปง่ายๆ ไม่ต้องมานั่งไถอ่านคู่มือทีละหน้าทีละหน้าเพื่อหาสิ่งที่ตัวเองหา อันนี้ก็เป็นการปรับเล็กๆ น้อยๆ ซึ่ง มันไม่ใช่สินค้าหลักคือประกันของเขา แต่เขาก็ยังใส่ใจนะคะ อยากปรับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีประสบการณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้น หรืออีกไอเดียหนึ่งค่ะ ลูกค้าก็บ่นเข้ามาว่า ลืมเอาบัตรประกันสุขภาพของน้องหมาไปเนี่ยน้องหมาอยู่ดีๆก็ล้มป่วย เลยต้องรีบพาไปโรงพยาบาลค่ะ ลืมเอาบัตรประกันไปเลย ก็เลยเคลมไม่ได้ หรือบางเคสนะคะ ลูกค้าบอกว่าบัตรประกันเนี่ยฉันน่ะต่อบัตรประกันแล้วนะ แต่ฉันน่ะลืมเปลี่ยน ก็เลยเอาบัตรหมดอายุที่มันติดอยู่ในกระเป๋าน้องหมาเนี่ยไปด้วยเลยเคลมไม่ได้ อันนี้ถ้าเป็นในแง่บริษัทประกันเราควรจะรู้สึกชิลๆโอ้โหลูกค้าเคลมไม่ได้ก็ดีนะคะ เราจะได้ประหยัดแต่ไม่ใช่ค่ะ เราต้องนึกถึงผลประโยชน์ของลูกค้าเป็นหลัก Anicom ก็เลยจัดการปรับระบบใหม่ว่าทำเป็นการ์ดอิเล็กทรอนิกส์ คือถ้าเกิดเรา add ไลน์หรือว่าโหลดแอปของ Anicom ก็จะมีการ์ดข้อมูลของน้องหมาน้องแมวของเรานะคะ อยู่ในโทรศัพท์มือถือได้เลย และเจ้าของเวลาเรารีบๆนะคะส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ลืมมือถือหรอก เราเอามือถือไปด้วย ก็ทำให้ลดปัญหาที่ว่าการพกการ์ดจริงไปอ่ะคนลืม ก็ทำเป็นการ์ดอิเล็กทรอนิกส์ให้อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเจ้าของสัตว์เลี้ยงเลยนะคะทำให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงสามารถเบิกประกันได้ง่าย ขึ้น เดาว่าการ Kaizen นี้คงเป็นการ Kaizen ที่ใหญ่ เพราะว่าทางบริษัทต้องไปนั่งสร้างการ์ดต้องลิงก์ข้อมูลของเจ้าของสัตว์เลี้ยงกับโรงพยาบาลคลินิกในเครือข่ายทั่วประเทศ แต่เขาก็ยอม Kaizen ค่ะ เพราะเห็นแล้วว่ามันเป็นปัญหาสำคัญของลูกค้าที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกไม่พอใจบริษัทประกันจริงๆนะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ อันนี้ตัวอย่างน่ารักดีนะคะ คือ ปกติเนี่ยเขาจะให้เจ้าของเนี่ยถ่ายภาพหน้าตรงของน้องหมาน้องแมวเพื่อติดบัตรประกันถูกไหมคะทางคลินิกจะได้รู้ว่าเนี่ยเป็นน้องหมาตัวเดียวกันนะ ทีนี้เจ้าของก็มักจะมีปัญหาว่าถ่ายรูปแล้วเนี่ยบางทีมันรูปมันไม่ผ่าน เราก็ต้องมานั่งเสียเวลาถ่ายแล้วถ่ายอีก เช่น น้องหลับตา น้องหันเอียงหน้าไปนิดนึง ลูกค้าก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะหน้าแบบไหนจะโอเคได้ ทาง Anicom ก็เลยใส่ตัวอย่างที่ดีค่ะ เป็นรูปน้องหมาหน้าตรงพร้อมบอกประเด็นว่า 1 น้องหมาต้องหันหน้าตรงนะ 2 ต้อง เปิดตาแล้วก็หูตั้ง ห <laughs> รือว่าให้เห็นหน้าโดยรวมนะคะ 3 ต้อง พื้นที่หน้าเนี่ยค่ะต้องใหญ่ประมาณ2ใน3ของรูปเต็มๆ ไม่ใช่แบบน้องหมาหน้าเล็กนิดเดียวก็ไม่ได้นะคะ ก็มีการบอก guideline ให้ละเอียดเพื่อที่ให้ลูกค้าเนี่ยจะได้ถ่ายได้ถูกต้องไม่ต้องถ่ายแล้วถ่ายอีก หรือว่าจะได้สามารถสมัครบัตรประกันได้นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าไอเดีย Kaizen ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้กับแค่ในโรงงานเท่านั้นนะ ร้านอาหารก็ Kaizen ได้ค่ะ ถามพนักงานมีไอเดียอะไรจะปรับปรุงเพิ่มไหม ลูกค้ามักจะบ่นเรื่องอะไรบ้าง พอเราฝึกให้พนักงานเราคิดบ่อยๆ ให้เขาคอยสังเกตลูกค้า เขาก็จะเสนอการบริการที่ดีขึ้นหรือไอเดียที่ดีต่างๆได้ อย่างแม้แต่ Anicom ที่เป็นประกันสัตว์เลี้ยง เขาแทบไม่ได้เจอลูกค้าเขา face to face เลย เพราะว่าลูกค้าก็สมัครทางออนไลน์ใช่ไหมคะ ซื้อประกัน แต่เขาก็ยังพยายามใส่ใจหาไอเดีย Kaizen มาให้ลูกค้าได้เนาะ ก็ทำให้ลูกค้ามีประสบการณ์ที่ดีขึ้น แล้วก็สมัครเจ้านี้ไม่ต้องมีบัตรประกันใหม่ ไม่ต้องคอยพกไป มันก็สะดวกดีนะ ก็มีโอกาสจะเป็นลูกค้าไปยาวๆกับบริษัทประกันเจ้านี้ นั่นคือพลังของความสำคัญของ Kaizen หรือ Change for Good นะคะ เราเปลี่ยนไม่ใช่เรามีภาระเพิ่มขึ้น แต่เราเปลี่ยนเพื่อทำให้ทำงานดีขึ้น และทำให้ลูกค้ามีความสุขมากขึ้น เราทำงานง่ายขึ้น และเราก็เห็นคุณค่าของตัวเองนั่นเองค่ะ จบลงไปแล้วนะคะกับหัวข้อ Kaizen หลักคิดที่ทำให้งานดีขึ้นทุกวัน นี่เกดสอนหัวข้อนี้ไปก็ต้องกลับมานั่งคิดว่า เอ๊ะ เราพูดตรงไหนช้าเร็วไปหรือเปล่านะ เคสของเราอันไหนน่าสนใจสำหรับคุณผู้ฟังหรือเปล่า ก็พยายาม Kaizen ในทุกๆเทป ในทุกๆคลิปที่พยายามถ่ายทอดให้ทุกๆท่านนะคะ ก็เรามาเปลี่ยนแปลงให้ทุกๆอย่างดีขึ้นในทุกๆวันกันค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันอาจารย์เกตกฤตินีเพิ่มทรัพย์ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ